สวัสดีครับพี่น้องชาว Minecraft ทุกคนนะครับ ก็อยู่ที่ Minecraft Server นะครับก็ มาเล่นเซิร์ฟนี้มากวนเซิร์ฟมั้งครับเนี่ย
ไม่ใช่มาป่วนคนฟู้ดเชสเตอร์นะฮะ
โอเค
วันนี้นะฮะเราจะมาสั่งโกโก้คันหนึ่งที่นะฮะ
<laughs>
เนี่ยฮะ <laughs> เนี่ยในมือผมเนี่ยฮะโกโก้คันหนึ่งที่
เนี่ยฮะโกคันหนึ่งที
นี่ฮะโกโก้คันเนี่ย
เฮ้ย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 ข้าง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 หลังข้างหลังระวังระวังเราคือเอเย่น47นะ
โอ้ นะฮะ
เฮ้ยมันสงสัยมันสงสัย
เฮ้ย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 เสียสวัสดีครับเสีย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยเชหายเชหาย ฮัลโหล
ว่าอะไรเอเรื่อง
นะฮะ
แล้ว
หนึ่ง
มันเกิดขึ้นเองที่ก็สร้างอ่ะก็สร้างขึ้นมาก็เกิดขึ้นเอง
ไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะไอเขาเรียกนะไอ
แค่คน
อะไรอ่ะ
อุตระ
อ่ะ เจาะเข้าไปไปขโมยฟาร์มโกโก้คันดิ
เอาเลย เราต้องทำแบบเนียนๆนะด้วยการขุดตรงนี้นะครับ เอาเปล่าเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตากล้องหาย
โคนป้า
ตากล้องอยู่ข้างหลังเอ้ยตากล้องอยู่ข้างล่าง
อ๋อตากล้อง
ตากล้องครับขุดตรงไหนครับ
เออมีอะไรอะ
มาทำนาฬิกา
มีขวานไหมเฮ้ยระวัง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 น่ะข้างหลังข้างหลังเดี๋ยวมันมอง
เฮ้ยออกไป อ้าวเฮ้ยกามขอโทษครับ ออกไปแบ็คแฮมไปชิวชิวชิว โอเคครับเขาไปแล้วนะฮะ
แจกถุงยางมาฟอเรสต์หนึ่ง
ค่ะดีละตอนนี้ถึงเวลาแล้วเอาเลยจองไปเลย ไม่มีใครอยู่แน่นอน มีแค่ไอฮิวคนเดียว
เจาะดี
เขาไม่มีขวานอ่ะ
ก็ อะไรอ่ะ
อ๋อ
กระทงเพราะว่า ไปขโมยจากภาคอื่นมามีแต่ตาไม่มีกระทงอ่ะ เจาะไปดิกลัวโดนฟ้อง
ลองดูปะ ลองดูปะ ดูไม่เล่นนะ
รายการอ่ะทำรายการอ่ะโอ้สั่งโกโก้คันทีดิ
เฮ้ย อยู่นี่ อยู่ในร้าน
เฮ้ยเฮ้ยมาเร็ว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 
เทอรี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเทอรี่เอาแผ่นมา
อันนั้น
โอเคดันเยอะ
สวัสดี
โอ้แหลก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 
เฮ้ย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 เสียมาเสียมาเสียมา เฮ้ยเฮ้ยพี่เสียมาเฮ้ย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 ขอเข้าด้วยขอเข้าด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยเขา
ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน
เขาพูดสั่งโกโก้คันนะไอจีขุดไม้เฮ้ยไอจีมาเปิดประตูให้หน่อยดิ
เปิดแล้ว
ไอจีเปิด
เปิดแล้วอยู่หลังเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บ
เออเปิดเปิดเปิด
ประตูปิดประตูปิดตรงนี้
เปิดสิ
เฮ้ย น้องเนย น้อง เนย
เอาเมาส์มาใช้หน่อย
เปิดดิจี
หมดแล้วหมดแล้ว
อืม เฮ้ย
โอ้ยไปก่อนสิ
เดี๋ยวเมาส์ก็พังหรอก
ไม่รีบมีเมาส์ไม่ได้ไปไม่ได้ก่อน
มันเดอะสตาร์ฮิตทำอะไรไหมอะไร เปิดแล้ว
S 2
จีกูล็อกเออ เฮ้ยดราก้อนบอล
เฮ้ยระวังระวังระวังดราก้อนบอล
นายที่อยากกินคนไหม
6 6
โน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 
เฮ้ยจีเปิดได้ไม่ใช่เหรอจีเปิดเปิดด่วน
นาย กินคนได้ไหม
จีเปิดได้
ด่วน
จีจีเปิดดิจีเปิด
จีมาเปิด
ดิ ไอจีเปิด
จี
เปิดแล้ว
หนีไปจาก
เปิดแล้ว
ยังไม่เปิดเออมาแล้วมาแล้ว
แกะหมูให้แกะ
โอเค
บุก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 
เฮ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
แอบฟาร์มก่อนแอบฟาร์ม
แกะขี้มูก
เฮ้ยเฮ้ยบุกฟาร์มแม่งเลย
เฮ้ย
โกโก้คัน
ปั๊บปั๊บปั๊บ
โกโก้ฟัน หลังจากถ่ายคลิปนี้เสร็จแล้วว่าเราคงโดนแบนแน่นอนครับพี่น้อง
แน่นอนเฮ้ยมุกมุกมุก เฮ้ย
เราโดนชัวร์เฮ้ย
นี่แผนนั้นหนึ่งทำให้รถมันดีขึ้นถึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย no no witch no witch
ออก
เฮ้ยหนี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 
no witch no ถือดาบเหล็กเข้าไปนะฮะ
นิ่มอย่าเพิ่ง
จากนั้นเราก็
โนวีเป็นเพื่อน
พูดนิ่ม
พิมพ์สปาว
ไอฮิวเป็นเพื่อนกู
ทำสปอนทำสปอน
ตรงนี้มันจะเต็ม เพราะว่าห้องนึงนะ
พิมพ์สปาวสิ
ว่าเรียบร้อย
ไม่
อุ้ยขอสกายมาดิอุ้ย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 
เต็มเลยเห็นไหมไม่เต็ม แล้วอีกนิดมันก็จะเต็มแล้ว
อุ้ยสวยแน่นอนทีนี้
เฮ้ยไม่เกี่ยวนะเว้ย
แบ็คแฮม เฮ้ยเขาอยู่นอกร้านนะไม่เกี่ยว
ถ้าไอจีรับนี่ ติดเลยอะ
ว้าวแม่ต้องเอา
เฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวผมบริการเสิร์ฟอยู่ครับ
อยู่นอกร้าน
เออใช่ผมก็เหมือนกัน
เฮ้ยแบ็คแฮม เล่นอะไรเนี่ยแบ็ค
โกคัน
โอ้
อะชอ
ย โอ้
เราบุกร้าน
โห
โกโก้คัน
บุกร้านของท่านดราก้อนบอลนะฮะ
ดราก้อนบอลดราก้อนบอลเออ
เฮ้ยดราก้อนบอล
เฮ้ย
AFK เฮ้ยเราต้องเป็นผู้เยี่ยมเยียนที่ดี
โกโก้คันเลย
โอ้ผู้ช่วย
เออ
เฮ้ยใครคนจุดใครคนจุดใครเปิดงาน
ห้อง ที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเป็นตากล้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย ไปไปไป
ก็คัน
แป๊บนึง
คันโต
กูไม่เกี่ยว
เอ้ยกู
ไม่รู้สึกตัว
เกี่ยวนะ
เออ
เกี่ยวนะไม่เกี่ยว
ไป
รุนแรง รุนแรง รุนแรงอย่างเต็มที่
ไม่เกี่ยวเอาแบบนั้นอีก
โอ้โห
แบบ
ไอ้เก็บไปแล้ว อีกแล้ว
มันแน่ เช่เช่สวัสดีเช่ นี่นี่นี่ข้างๆนี่
อะไร
เอ้ยเกิดกูแกล้งทำเป็น AFK <laughs> เหยื่อของเราในวันนี้นะครับ เราจะสอนเป็นบทเรียนว่าอย่า AFK นะฮะเราจะทำการดูแลคุณเป็นอย่างพิเศษนะฮะ
ใช่แล้วครับ
เหมือน
ใช่ครับในที่สุด
AFK 1
คุณก็
ลีออน
จะได้รับ
ลีออนลีออนลีออน
ได้รับรางวัลที่ดีที่สุดที่คุณอยากได้
AFK
โอเค
AFK
สมมติที่คือมันเกิดคุณ AFK
ขนาดตากล้อง
เจอ AFK 1
ขนาดตากล้องเคยโดนไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ตากล้องขนาดตากล้องเคยโดนไปแล้วครั้งหนึ่ง
นะฮะ
โดนแกล้งไปแล้วนะครับครั้งหนึ่ง
แต่เนี่ย
นนท์
ครับครับ
ลีออนหนึ่ง
บอกผู้ชมว่าถ้าเกิดได้เซิร์ฟสมัยแล้วมันคือก็เกิดคุณ แล้วคุณ AFK ไว้
อ่านเขาอ่านของเขา
ก็คือ
ดีจ้าโกโก้คันสำหรับดราก้อนบอลนะฮะ
ไอ้น้องไอ้น้อง
ฮะ
สมมติ
จีล็อก
ใครอยู่ในเซิร์ฟสมัยครับใครอยู่ในเซิร์ฟสมัยครับแล้ววันไหนคือ
ใครจะปิดรายการปิดรายการหน่อยปิดรายการหน่อยปิดรายการหน่อย
มาหน้าสปามาหน้าสปามาปิดรายการมา
โอเค
เฮ้ยเราต้องเป็นแขกเยี่ยมเยียนที่ดีเรามาปิดหน้ารายการที่หน้าอ้าวเฮ้ยใครฟัน
ใครไม่ใช่คนในร้านออกไปไม่งั้น
เฮ้ยมาทับสปอนมา
จะแจ้ง
ไม่
อ้าวเฮ้ยออกออกออกเราบุกรุกเขาแล้วเอ้ยเรามานั่งข้างล่างมาเขาไม่รู้หรอกมั้งมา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 
เร็วๆเดี๋ยวมันแจ้ง
รู้มันรู้
เร็วมา
อยู่ไหนกันอะ
ข้างล่างดิเอ้ยมาปิดรายการหน้าสปาปะ
ใต้ร้าน
เอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเขา
ลีออน
เย็นกัน
AFK
เดี๋ยวเขา
ไปแล้วเหรอ
ก่อนนะฮะ
มาแล้ว
ทีนี้นะฮะสอนให้รู้ว่านะฮะคนที่จะ AFK ได้นะฮะ
ต้องตาย
จะไอ้นี่นะอะไรวะ
จะโดนโกโก้คันนะฮะ
เดี๋ยวมา
ไม่ใช่เราต้องบริการที่ดีนะฮะคุณต้องชอบนะฮะอร่อยแน่ครับโก้คันนะฮะ
ครับ
โก้คันรส
AFK บอกเรา
รสอร่อยมากนะฮะ
วันนี้โต๊ะคันรถ
งั้นลองงั้นลอง
พิเศษ ที่
ลองสิครับลองสิครับลองสิครับ
ต่อวัน
ลองสิ
ลองสิครับ
เฮ้ยพี่น็อตเขาด่าเฮ้ยเอ้ยไอเสียมันมาเว้ยโบโบอ่ะเออนะนะวันนี้นะครับ
โบโบ
โกโก้คัน5 บาท
ผมขอปิดรายการแค่นี้นะฮะวันนี้นะฮะเรามาป่วนเซิร์ฟคามายขับกันแค่นี้นะฮะเดี๋ยวโดนกระทงนะฮะ <laughs>
หนึ่งกระทงแล้วเนี่ย
เฮ้ยกูไปทั้งสองแล้วถ้าครั้งก็ bye bye
โอเคนะฮะ bye bye
โอเคนะ
โชคดี
นี่นะเราจะมีรายการชื่ออะไรนะ รายการอะไรนะ
หรือเปล่า
เฮ้ยไม่ใช่
TML
อะ
เฮ้ย เฮ้ย หยิบขนแกะ
รายการ
เฮ้ย เอาขนแกะมาวาง
รายการของตาชื่ออะไรครับ
TML ครับ
TML TV
TML TV
TML นะฮะ ร่วมกับ PS Family นะฮะ
แป๊บนึง
ก็
ไอ้นนท์
แป๊บนึงจะมีอีกรายการหนึ่งจะมีอีกรายการ
นนท์ขนแกะหน่อย ขนแกะหน่อยขนแกะหน่อย
JIMC นะฮะ JIMC
ตา
มีอีกรายการหนึ่งครับ
ตา
ก็
ตา
JIMC จากทีมงานของ JIMC นะก็
หืมตัวนี้น่าขน
ฮะ
ตาตาตาไอ้ตา
อ่ะ
ไอ้มีรายการหนึ่งไม่ใช่
ก็วันนี้ขอสวัสดีท่าน
ออนไลน์เกมรีวิวอะ
ครับ
ครับ
ไอ้ตา
โอเคครับ บ๊ายบาย
นนท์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 